สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะฮะ พบกับผมอีกเช่นเคยครับ TANET UBPATAM ครับ พบกันทุกวันหยุดครับ วันนี้ก็ โอไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะฮะ กับงานขุดสระถมที่นะฮะ กับเจ้าKOBE SK200 รุ่น 10 SM นะฮะ ตอนนี้ แมคโครไปดันตูด10 ล้ออยู่นะฮะ เราก็มาดูการขุดสระเพิ่งจะลงงานเมื่อเช้าเนี่ยฮะ ขุดสระเข้ามุมแรกครับ แล้วก็ตั้งคันพร้อมนะฮะ ดูครับ ไปดันอยู่ทางโน้นครับ KOBE SK200 รุ่น 10 SM นะครับ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ Hino J05E GTG ครับ 155 พลังม้าครับ ที่ 2,000 รอบต่อนาทีครับ ใบแท็ก 80 เซนครับ โรลเลอร์ 7 ตัว carrier 2 บูสี 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ปั๊มคาวาซากิ K5V นะฮะ ดินจะเปียกๆหน่อยนะฮะ สระเจอ ตาน้ำครับขุดไปเจอตาน้ำเลยนะฮะสระ ดินค่อนข้างจะเปียกแล้วก็ รถติดลมครับ รถไถเข้าประจำที่นะครับ ใช้เทรลเลอร์เข็นมาแล้วนะฮะรถไถครับ ทีมงานคุณภาพอีกหนึ่งทีมงานครับ นานๆจะมาเจอกันทีหนึ่งครับ มีราชาบอดินครับ ไอหลง220กับ ฮีโน่ เมกา306ครับ ปกติจะวิ่ง อ้อยนะฮะอ้อยลำนะฮะ ถอดกล่องออกถอดหลักออกแล้วฮะก็มาวิ่งดินนะฮะหน้านี้นะฮะ ขุดสระถมที่หรือป่าเคลิ่งป่าครับรับหมดนะฮะสำหรับทีมงานนี้ครับ มีแมคโครให้ ใช้งานกันทั้งปีครับ ทีมงานนี้มี หลากหลายครับ เจาะจงใช้สีเขียวทั้งหมดนะฮะสำหรับทีมงานนี้ครับ ไม่ใช้สายสีอื่นมาปะปนนะฮะ กับโกเบ SK200 รุ่น 10 นะฮะ เดี๋ยวปรับที่ครับซูมเข้าไปหากันครับ ผมก็นั่งประจำอยู่ที่ หน้าบ่อครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเป็นกำลังใจให้กันนะฮะ แดดค่อนข้างจะร้อนครับวันนี้ฝนไม่ตกนะฮะ ไม่ไกลไม่ไกลบ้านผมเท่าไหร่ครับอยู่ใกล้นะฮะ จุดใต้ตำตอเลยฮะ ก็ลงมือขุดเมื่อเช้าก็ไม่กี่ชั่วโมงครับก็จะเป็นรูปสระแล้วฮะ ดินข้างบนก็ จะออกนวลๆขาวๆนะฮะชั้นข้างล่างก็จะ น้ำซับครับออกทุก จุดเลยฮะจุดซ้ายจุดขวาครับดูครับ มีการเข้ามุมแรกครับขุดสระเข้ามุมแรกครับตั้งคันพร้อมนะฮะ610ครับดันทางปรับที่ฮะ ดินจุดตรงที่ผมนั่งนี่ก็เปียกเลยนะฮะนั่งไปนานๆนี่จมเลยฮะ มันเป็นน้ำซับนะฮะ ตาน้ำออกทุกจุดเลยฮะ ถือว่า โชคดีไปครับสำหรับเจ้าของที่ฮะขุดสระพร้อมถมที่ได้ น้ำไว้ใช้ในการเกษตรครับ ปลูกอ้อยฮะ มาแล้วครับซีรีส์500นะฮะ ฮีโน่เมกา น่าจะ306ครับคันนี้ไม่306ก็330 310 334ครับที่ติดสติกเกอร์ไว้นะ ไม่ต้องบอกครับทีมงานไหนครับดูสติกเกอร์ก็รู้แล้ว นี่พ่อมอยก๋วยเตี๋ยวพิฆาตครับ อันนี้แรงฮะ เกลี่ยทางนะฮะ10 ล้อไปเทแล้วดินมันยุบนะฮะเข้าไม่ได้ครับ ต้องปรับใหม่ครับ มาแล้วครับเดินกลับมาแล้วครับ เดินกลับมาประจำจุดตักแล้วฮะ กับเจ้า KOBE SK200 รุ่น 10 SM ครับ ลด option ออกไปคือไฟสวิงกล้องมองหลังตัวดูดน้ำมันแบบ auto ครับตัวสับสวิตช์ control น้ำมันนะครับ ก็คงไว้ซึ่งปั๊ม คาวาซากิ K5V นะฮะ ออกแบบโคนบูมโคน arm ใหม่ครับให้มีความแข็งแรงมากขึ้นกว่ารุ่น 8 นะครับ ประหยัดขึ้นกว่ามากประหยัดขึ้นกว่ารุ่น 8 ในโหมด H นะฮะ 17% ครับ ตัว standard นะฮะตัวนี้ครับ ตัด option ออกไปครับ แต่ไม่ตัดซึ่งคุณภาพของปั๊มนะฮะ กับ เครื่องยนต์นะครับที่คงไว้ซึ่งความประหยัดครับสำหรับ ตระกูลโกเบนะฮะ เครื่องยนต์4สูบครับ โฉมหน้าโชเฟอร์ของเรานะนายกครับ พี่กบครับ พี่กบสอปริญญา น่าจะ 2,000 ชั่วโมงแล้วนะฮะคันนี้ครับ ตอนที่ผมมาตอนนั้นก็ 1,800 ครับ ตูดก็เป็นรอยตามการใช้งานครับรถไม่ได้จอดในโชว์รูมนะธรรมดา รถทำงานทุกวันครับ บันท้ายสวดทรงลงเอวค่อนข้างจะสวยนะ เพิ่มไฟสวิงมาหน่อยนึงแต่ตัด option กล้องออกไปนี่ผมว่าต่อยอดไปได้อีกนะฮะ ฝากไปถึงบริษัทอริยะด้วยนะฮะ ไปทำเหมือนตัว 140 ครับไฟใส่ไฟสวิงเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ จะสวยมากเลยครับ ไม่ต้องใส่กล้องครับ เพิ่มเติมใส่ไฟสวิงเข้าไปเหมือนตัวรุ่น 8 นะฮะ รวดเร็วทันใจครับโหมด H ประมาณ 17 ลิตรต่อชั่วโมงครับ โหมด S ก็ประมาณ 13.7 ลิตรต่อชั่วโมงครับ 5,123 ซีซีครับความจุกระบอกสูบสุทธิของเขานะฮะ บุ้งกี๋ออกแบบมา 0.93 นะฮะเหมาะสำหรับเครื่องยนต์ 4 สูบนะฮะใหญ่กว่านี้ก็ จะเป็นรุ่น210 LC ครับ roller 8 ตัว บุ้งกี๋ 1.1 คิวครับ YQ 12 นะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว 200 ครับ บุ้งกี๋จะเล็กลงมาครับ 0.93 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ถ้าบุ้งกี๋ใหญ่ขึ้นก็ YQ 12 ครับ ถ้าใหญ่ขึ้นไปอีกก็เป็น 260 LC ครับ 4 สูบเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นรหัสคนละตัวครับ J05E TB ครับ 180 แรงม้าครับตัวนั้นครับ แต่เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบครับ ตัวนี้จะแค่ 155 แรงม้าครับ ปั๊มจะเป็นปั๊ม K7 ครับ ถ้าเป็นตัว 260 นะครับ ตัวนี้ปั๊ม K5V ครับ